มาเริ่มต้นทำแป้งโตเกียวกันก่อนนะคะพลอยใช้ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม ใช้ตะกร้อมือตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันดีเลยค่ะ สีเขาจะอ่อนลงแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วใส่แป้งเค้ก สองร้อย กรัมค่ะ นมผง สิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะคะ ตีผสมพอเข้ากันประมาณนี้ แล้วก็ทยอยใส่นมสดค่ะ สองร้อยยี่สิบ กรัม แบ่งใส่สักสองรอบนะคะ ค่อยๆผสมให้เข้ากันดีเลยจนหมดเม็ดแป้ง พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เนยเค็มละลาย สามสิบ กรัมค่ะ ผสมให้เข้ากันได้เลย เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะมาทำโตเกียวไส้สังขยากันต่อเลย ตั้งกระทะให้ร้อนเหมือนเดิมนะคะ ตักแป้งมาหนึ่งกระบวยค่ะ เทลงไปได้เลย หมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พอแป้งสุกนะคะ เขาจะมีรูขึ้นทั่วๆแป้งเลย ใส่ไส้สังขยาใบเตยลงไปได้เลยค่ะ ไส้สังขยาใบเตยของ เอ็ม วี สีสวยแล้วก็กลิ่นหอมมากๆค่ะ พอแป้งสุกดีนะคะ ใช้ไม้พายม้วนแบบนี้เลย โตเกียวไส้สังขยาใบเตยน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูโตเกียว